สวแนะรัฐบาลถอยแจกเงินดิจิทัลชี้ได้ไม่คุ้มเสียห่วงกระทบเศรษฐกิจประชาชนในระยะยาวหมอมิ้งยันว่าไม่เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมาย ยังเดินหน้าแจกเงินดิจิทัลและบอกประชาชน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้ไปแล้วและขอให้มั่นใจยึดวินัยการเงินการคลังชี้ที่รัฐบาลก่อนยังกู้ หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน การแจกเงินดิจิตอลที่กำลังเป็นที่ไม่เห็นด้วยของนักวิชาการนักการเงินนักเศรษฐศาสตร์อาจารย์ภาควิชาต่างๆทั้งอดีตคณาจารย์และอดีตแบงก์ชาติ เริ่มสะท้อนเสียงนี้ไปยังสวบางกลุ่มที่เริ่มจะไม่เห็นด้วยแม้จะโหวตให้คุณเศรษฐา สวแนะรัฐบาลถอยแจกเงินดิจิทัลชี้ได้ไม่คุ้มเสียห่วงกระทบเศรษฐกิจประชาชนในระยะยาว ในการประชุมเมื่อ สิบ ตุลาคม วันนี้ที่ประชุมวุฒิสภาเนี่ย ก็มีพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรเป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งและเป็นประธานการประชุมโดยก่อนเข้าสู่วาระก็ได้เปิดให้ทางสว หารือกันก่อน โดยมีสวหลายคนทักท้วงเรื่องการเดินหน้าโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลเนื่องจากกังวลถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจและประชาชนระยะยาวพร้อมเสนอให้ถอยโครงการดังกล่าว ด้านนายเฉลิมชัยเฟื่องคอนสวก็ได้หารือว่าโครงการแจกเงินดิจิทัลของรัฐบาล ตนมองว่าเป็นโครงการที่ขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสอง เนื่องจากไม่ชี้แจงรวมถึงแถลงแหล่งที่มาของเงินทุนที่นำไปใช้รวมถึงเสี่ยงการขัดรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบสอง ซึ่งกำหนดให้รัฐมีหน้าที่ต้องรักษาวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้กระทบต่อเสถียรภาพทางการเงินการคลังนอกจากนั้นแล้วส่อขัดกฎหมายวินัยการเงินการคลังของรัฐที่กำหนดว่าครม.ต้องไม่บริหารราชการแผ่นดินที่มุ่งสร้างความนิยมทางการเมืองที่สร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจระยะยาวอย่างไรก็ดีตนทราบว่ารัฐบาลจะให้ธนาคารออมสินรับโครงการดังกล่าวไปดำเนินการแทนโดยใช้เงินของธนาคารรวม ห้าจุดหก แสนล้านบาทและรัฐบาลจะชดเชยให้ในภายหลัง นี่เป็นความหมายที่ ไม่ต้องอ้างอะไรกันมากดูกันชัดเจนก็คือผลักภาระให้เพื่อนแบกรับหน้า แล้วถ้าผู้บริหารธนาคารออมสินไปรับนั่นก็หมายความว่า รับเผือกร้อนไปทำงานและเราก็ไม่รู้ว่าเหตุใด เหตุผลตนไหน ที่จะทำให้ผู้บริหารธนาคารออมสินรับเผือกร้อนก้อนนี้จากรัฐบาลเศรษฐาไปทำงาน มันมีอะไรซ่อนอยู่ มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังกันยังไงมันไปเจรจากันขนาดไหนถ้าสมมุติออมสินรับไปจริงๆแต่หวังไว้อย่างยิ่งว่าด้วยวิจารณญาณของผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆคงไม่รับโครงการนี้ เพื่อให้ธนาคารออมสินนั้นแบกรับผิดชอบ เพราะถ้าเกิดเสียหาย ไม่มีใครรับผิดชอบได้อย่างมากสุดได้เพียงแค่ลาออกแต่ประเทศชาติชิบหายกันไปแล้ว เพราะงั้นเอง ไอ้การที่จะไปให้เพื่อนแบกรับ โดยเป็นสิ่งที่ตัวเองหาเสียงไว้ ห้าจุดหก แสนล้าน และบอกว่ารัฐบาลจะชดเชยในภายหลัง คือท่านจะอยู่กันไปอีกกี่สิบล้านปีเหรอที่จะชดเชยความเสียหายที่มันเกิดขึ้นหมดอีกไม่นานความนิยมของพวกท่านก็ถดถอยไป นี่ถ้าไม่ใช่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ปัญญาของเพื่อไทยกับปัญญาของเศรษฐาไม่ได้เป็นนายกแน่นอนอยู่แล้ว และจะบอกชดใช้ภายหลังมันไม่เกิดขึ้นแน่ๆและข่าวยังรายงานต่อไปว่าจากการพิจารณารายละเอียดพระราชบัญญัติออมสินแล้วมองว่าการดำเนินโครงการดังกล่าวจะขัดต่อกฎหมายของธนาคาร ผมขอให้รัฐบาลพิจารณาให้รอบคอบเพราะหากจะทำเพราะหาเสียงไว้ควรพิจารณาข้อกฎหมายโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญและกฎหมายการเงินการคลังหากทำผิดพลาดใครรับผิดชอบแม้จะบอกว่าประชาชนต้องรับผิดชอบผมมองว่าผู้รับผิดชอบคือเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานวินัยการเงินการคลังของรัฐรวมถึงครม.ผมขอให้ดูโครงการรับจำนำเป็นตัวอย่าง รับจำนำข้าว นะเอามาเป็นตัวอย่าง ขอให้นำความคิดเห็นของผู้คัดค้านไปปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อยเสียก่อน ด้านนายถวิลเปลี่ยนศรีสวได้หารือว่านโยบายแจกเงินดิจิทัลของรัฐบาลเป็นนโยบายที่เป็นปัญหา และไม่ถูกกาลเทศะเพราะภาวะเศรษฐกิจไทยไม่อยู่ในภาวะที่กระตุ้นเศรษฐกิจมากนัก นี่เหมือนกับ ที่นักเศรษฐศาสตร์และคณาจารย์ต่างๆลงชื่อคัดค้านกันเอาไว้คือไม่ได้อยู่ในบริบทที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะไม่ได้เป็นปัญหามันไม่ถูกกาลเทศะ ดังนั้นเนี่ยมองว่า ควรจะเน้นเสถียรภาพมากกว่าจะสร้างภาระหนี้สินให้รัฐบาลให้รัฐในอนาคตอย่างไรก็ตามขณะนี้มีนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์รวมถึงผู้ว่าการแบงก์ชาติของประเทศไทยท้วงติงเข้ามา ตนมองว่ารัฐบาลควรฟังเหตุผล รัฐบาลยืนยันทำโครงการโดยอ้างว่าเป็นความต้องการของประชาชนผมว่าไม่ถูกต้องอย่างยิ่งหากสิ่งใดที่เป็นพิษต้องไม่ตามใจประชาชนเหมือนนายก ก็เหมือนหมอรักษาคนไข้ ราษฎรหมอให้ยาพิษเคลือบน้ำผึ้งกับคนไข้ไม่ได้ประชาชนย่อมไม่รู้ถึงพิษที่จะเกิดขึ้นจากนโยบายนี้ผมเสนอแนะว่ารัฐบาลต้องกล้าหาญและยอมรับสารภาพความเป็นจริงกับประชาชนว่าไม่ทำโครงการนี้ความมุ่งมั่นทำโครงการนี้ไม่ใช่เรื่องกล้าหาญแต่เป็นเรื่องดื้อรั้นไม่มีเหตุผลดังนั้นยังมีเวลาจะทบทวนผมหวังว่านายกจะรับฟังเสียงท้วงติง ขณะที่นายแพทย์เจตศิระธนานนท์สวหารือว่าสินทรัพย์และเงินดิจิทัลที่ใช้ในตลาดเก็งกำไรทั่วโลกเป็นความเสี่ยงหากรัฐบาลจะเข้าไปประกันมูลค่าและนำเข้าสู่การซื้อขายเงินคริปโตเพราะมีกรณีของบิตคอยน์ที่พบว่ามูลค่าสูงขึ้น หกจุดเก้า หมื่นล้านเหรียญสหรัฐแต่วันนี้เหลือเพียง สองจุดเจ็ด หมื่นล้านเหรียญหมื่นเหรียญสหรัฐเท่านั้น สมัยก่อนมูลค่าสูงสุดถึง หกจุดเก้า หมื่นเหรียญสหรัฐ ไม่ใช่ล้านขออภัย สูงสุดขึ้นไป หกจุดเก้า หมื่น เหรียญสหรัฐต่อหนึ่งบิตคอยน์แต่วันนี้เหลือเพียงแค่ สองจุดเจ็ด หมื่นเหรียญสหรัฐต่อบิตคอยน์และบิตคอยน์นั้นเชื่อว่าอยู่ในกลุ่มของการฟอกเงินของนักพนันผู้ค้าของเถื่อนหลบเลี่ยงภาษีทั่วโลกดังนั้นรัฐบาลไม่ควรจะมองผลบวกอย่างเดียวและไม่ควรเอาประเทศไปเสี่ยงกับวงการดังกล่าวผมไม่เห็นด้วยเลยที่จะแจกเงินแบบเหวี่ยงแหทุกกลุ่มเพราะเป็นนโยบายที่ไม่สร้างความเป็นธรรมและทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อพุ่งสูงดังนั้นรัฐบาลควรจะทำก็คือเน้นการใช้จ่ายภาครัฐการส่งออกรวมถึงเน้นการลงทุนภาครัฐพัฒนาทรัพยากรมนุษย์แจกนโยบายแจกเงินนั้นเป็นความเลื่อนลอยที่กระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะเป็นความหวังเกินจริงการใช้เงินของรัฐแจกหรือโอนมีมูลค่าต่ำกว่าตัวคูณ ในการลงทุนของภาครัฐดังนั้นผมขอให้รัฐบาลถอยโครงการนี้และนำเงินไปใช้ในทางที่เหมาะสมของประเทศต่อไป ในฝั่งสวเราก็จะมีนักวิชาการด้านการเงิน ด้านรัฐศาสตร์ที่รู้เรื่องพวกนี้อยู่และสามารถวิจารณ์กันได้อย่างตรงจุด ต่อมาคนที่ออกมาแก้ต่างเรื่องนี้และแก้ต่างมาตลอดรวมถึงเห็นด้วยมาตลอด เขาอาจจะมีความพิเศษที่เป็นหมอในความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจเพราะว่าเป็นที่ปรึกษาคุณทักษิณมาและลากยาวมาจนกระทั่งอยู่เคียงข้างเศรษฐา หมอมิ้งยันว่าไม่เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมาย ยังเดินหน้าแจกเงินดิจิทัลและบอกประชาชน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้ไปแล้วและขอให้มั่นใจยึดวินัยการเงินการคลังชี้ที่รัฐบาลก่อนยังกู้ หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน เนี่ยไปแดกดันเขาอีกแล้ว เขากู้ในช่วงโควิดท่านยังไม่เจอโควิดท่านแจกกระจายเลย ที่ทำเนียบรัฐบาลนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีนักวิชาการออกมาคัดค้านนโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทว่าเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ต นั้นเป็นสิ่งสำคัญเรื่องหนึ่งที่อยู่ในนโยบายทั้งหมดของรัฐบาล ขณะนี้ อย่านึกว่าเศรษฐกิจของเราดีเพราะเมื่อเทียบกับต่างประเทศหลังจากโควิดฟื้นตัวมา เกินหน้าเราไปแล้วขณะที่เราค่อยๆขยับตัวช้าๆแสดงว่าเศรษฐกิจ ของเราไม่ได้ดีอย่างที่พูดกันความสำคัญเรื่องนี้ต้องถามประชาชนโดยมาตรการสำคัญคือทำอย่างไรให้สังคมส่วนใหญ่ได้ประโยชน์ ดิจิทัลวอลเล็ตเป็นมาตรการหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องความสัมพันธ์กับเศรษฐกิจโดยรวมที่ผ่านมาเราก็ลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชนด้านพลังงานไปแล้ว มีการพักชำระหนี้เกษตรกรตามมาอีกด้านหนึ่งเราก็พยายามจะสร้างรายได้ แต่วันนี้ยังสร้างไม่ได้ขอแจกก่อน ส่วนผู้สื่อข่าวถามว่า ดิจิทัลวอลเล็ตประชาชนส่วนใหญ่อยากได้แต่รัฐบาลเปิดเวทีชี้แจงคนที่ไม่เข้าใจนโยบายเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรนายแพทย์พรหมินทร์กล่าวว่าที่ผ่านมามีการชี้แจงหลายเวทีในวันที่ เก้า ตุลาคมกระทรวงการคลังก็แถลงใหญ่เรื่องนี้เพื่อทำให้เห็นว่าภารกิจของรัฐบาลคือทำให้ประเทศเจริญเติบโตขึ้นประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นเมื่อถามว่าเป็นไปได้หรือไม่จะเปลี่ยนเป้าหมายให้เฉพาะกลุ่มเปราะบางไม่ได้หวานทั้งหมดนายแพทย์พรหมินทร์กล่าวว่าตอนนี้ประชาชนกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้ไปแล้ว อย่างนี้แสดงว่าทุกคนเปราะบางหรือยัง แน่นอนว่าเวลาจัดการก็มีหลายกติกามีทางเลือกเพื่อให้เท่าเทียมกัน เมื่อถามว่ามีการทบทวนการจ่ายให้คนอายุสิบหกปีขึ้นไปหรือไม่เพราะบางคนเป็นลูกคนรวยหรือจะเปลี่ยนวิธีการจ่ายมาใช้กระเป๋าตังค์หรือไม่นายแพทย์พรหมินทร์กล่าวว่าจะเปลี่ยนทำไมหลักสำคัญตอนที่คิดนโยบายเพื่อประโยชน์ทั้งหมดเพราะว่าได้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องนี้ อันนี้ต้องจับตา คิดไว้แล้วยังไงก็ไม่เปลี่ยนเป็นกระเป๋าตังค์ธรรมดา แล้วก็เตรียมพร้อมเอาไว้ทั้งหมดในเรื่องนี้นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วนโยบายนี้จะทำอย่างไร คนในรัฐบาลโดยเฉพาะของพรรคเพื่อไทยที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ต้องมีคำตอบอยู่แล้วเพียงแต่ไม่พูดกับประชาชนเท่านั้นเองไอ้เตรียมการเรื่องนี้ไว้แล้วมันเตรียมยังไงอะ เตรียมโบรกเกอร์ไว้เตรียมบริษัทเอกชนที่รับเหมางานจากรัฐบาลเอาไว้ เตรียมโอนเงินโยกย้ายเข้ากระเป๋านายทุนไว้ เตรียมจะไซไซฟอนเงินตรงนี้เอาไว้อย่างไรมีช่องโหว่ตรงไหนอย่างไรไอ้แบบนี้เนี่ยจริงๆต้องคุยกับประชาชนทั้งหมดคุยกับคนที่เป็นตัวแทนทั้งหมด จะคิดเองเออเองคนเดียวไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วท่านท่านไม่ได้ชนะการเลือกตั้งนะพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ชนะการเลือกตั้งอย่าพูดถึงตัวเลขสองห้าหนึ่งเลยเอาแค่ตัวเลขให้มากกว่าเพื่อนก็ยังทำไม่ได้เลยเพื่อไทย แล้วจะไปตีขลุมว่าคนทั้งประเทศอยากได้นโยบายของท่านอันนี้เป็นสิ่งที่ เข้าข้างตัวเองเกินไป เพราะว่าพรรคมันอยู่ในทิศทางขาลงและเตรียมจะล่มสลายอยู่แล้วเพราะว่ามันตระบัดสัตย์มานาน ก็ต้องดูว่าเราจะบริหารงานกันอย่างไรทิศทางเราก็ต้องดูต่อรายละเอียดที่เกี่ยวข้องข้อกฎหมาย เรื่องการบริหารเงินจะต้องทำอย่างไรนี่หมอมิ้งพูดต่อ ที่ผ่านมารัฐบาลไทยรักไทย ทำให้ประเทศ เป็นหนี้สิน ที่ผ่านมารัฐบาลไทยรักไทยทำให้ประเทศเป็นหนี้สินและประเทศเกือบ ล้มละลายกลับคืนมา เอ่อกลับคืนหนี้ได้ก่อนสองปีอ๋อนี่ทวงบุญคุณไทยรักไทย อยู่ในภาวะเป็นหนี้ และประเทศเกือบล้มแล้วไทยรักไทยก็กอบกู้เรื่องหนี้ได้ภายในสองปีซึ่งเราคำนึงถึงวินัยการคลังอย่างดี สร้างรายได้จนประเทศพ้นวิกฤตยืนยันว่าเราเป็นห่วงที่สุดคือเรื่องวินัยการเงินการคลังเมื่อถามว่าจะตอบประชาชนอย่างไรกับการแจกเงินให้ลูกเศรษฐีทางนี้รัฐธรรมนูญกำหนดให้ทุกคนเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นสิทธิ์เท่ากัน แต่คนเลือกไม่ใช้ไม่เป็นไร นะสิทธิ์ทางการเงินเท่ากัน สิทธิ์ในกระเป๋าตังค์เท่ากัน มันมีด้วยเหรอ มันไม่เท่ากันหรอก เรื่องเรื่องเงินเรื่องทองในกระเป๋าเรื่องอำนาจจากคนมีเงินกับคนไม่มีเงินมันไม่เท่ากันแน่นอนอยู่แล้ว เมื่อถามว่าวิชาการนักวิชาการออกมาเป็นห่วงว่าจะซ้ำรอยนโยบายจำนำข้าวนายแพทย์พรหมินทร์กล่าวว่ารัฐบาลที่ผ่านมาก็เคยกู้เงินประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านใช้ไป ห้าแสนล้านบาทคิดว่าใช้อย่างระมัดระวังและรู้ว่าเม็ดเงินที่ลงไปจะทำให้เกิดการเจริญเติบโต ก็เลือกการตอบในการไปแดกดันชาวบ้าน คือเขาถามว่าสิ่งนี้มันจะเลวไหม ก็เหมือนว่ามันเคยเกิดเรื่องที่เลวกว่านี้ เพราะงั้นรอบนี้ถือว่าเลวน้อย คือตอบอย่างเงี้ยคิดดู ตอบอย่างเงี้ยคิดดู
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์